ฮะ
ยามหนูกันครับเช้า
ๆ ยามมีมาแต่พวกเขาว่าอีก
โอ้ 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 โดนแล้วครับ
หนึ่งไม้แรก
นี่ครับ
หายครับ เชือกหาย
นี่ไง หายนี่ เอาพี่วันถือถุงปุ๋ยให้ผมหน่อย นี่ครับ
ไม้แรกครับ หนูขั่ว
เย้ ตัวใหญ่กว่าเมื่อคืน อ้าว มีคันเดียวเหรอตรงนี้ ดูคันที่สอง โอ้ย ไม่กิน นี่คันที่มันเป็นโพรงเข้าไปคันไหนวะ นู่น ในโพรงอยู่ในนู่น
มึงไงนอนเอเล่
เอ้า โดนอีกแล้วครับ หนึ่ง นอนดิ <laughs> นอนเอเล่ ใช้คำว่านอนเอเล่
อ้าว
นอนแอ้งแม้งดิ
นอนหงายท้องปังงาง
นอนเอเล่ โอ้โห ไซส์เดียวกัน โอ้ นี่ครับ เนี่ย
ยัง
ครั้งที่สี่วุฒครับ ก็มีคันหนึ่ง เอ้า อุ้ย ไม่มี บังลาย
แอ้งแม้ง
คือบละจาน กดเลยพี่ เฮ้ย จับเสียไปไหน ไม่มีอะ
เอามาใส่ดิ
ไม่มีหนู มีหนูไหม ผมว่ามีตรงนี้แหละคันหนึ่งพี่วัน มีตัวไหม
แอ้งแม้ง
เอ้า ไปไหนกันหมด ใครมัดเชือกวะ พี่วันเหรอ
เอ๊ะ เป็นไง ลูกพี่เขาอะ
โอ้ย ลูกพี่ได้แล้วเว้ยตัวแรก โอ้โหย
เป็นไง
แล้วมัดซะแน่นเติบ โอ้
กำลังสวยด้วย
เข้าลึกด้วย เต็มคอครับ เต็มหลังเลย
มันรอยมันกัด รอยมันกัดไอ้นั่นเนาะ เห็นไหม
โอ้ รุ่นนี้ขั้วแถบ นี่ครับ เจ้าของผลงานเพลง
ผลงานเพลงไพวัน รุ่งเพชร นี่ป่ะอะไร
ดักไว้ในนู้น เอเล่
เอเล่
ตายป่ะมึง
ตาย
โอ้ยตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ทำไงได้ติดแล้วเนาะ กินหมด นี่ครับ หลังขาด
หลังหัก
เดี๋ยวผมไปก่อน ฮึบ ได้กี่ตัวละ4แล้วเหรอเรา
เฮ้ยไอ้นี่มันพี่มาใส่ไว้นี่ไม่ใช่เหรอวะ
นี่ไง
รอยมันกัดไอ้
ไม่แต่พี่ขยับมาใส่นี่
ใช่เหรอวะ
อ้าวเอเล่พี่วันนี่พี่ใส่อยู่นี่ โอ้หมดเจาะ
อ้าวเป็นไงล่ะ
ตายหมู
ตายหมู
มัดจำหนับเลย ฮะ ขับไป
นั่นเกินมั้ง
โอ้มันกินขนเลยมดคันไฟ
ไม่เห็นมันไอ้นั่นไงบัวลอย
เออพี่ใส่ตรงนี้แหละ
กัดไอ้นั่น
นั่นแหละแล้วพี่เดินมาใส่นี่
ใช่เปล่าวะ
ใช่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5 หรือ 6
5
มันอยู่ครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ นี่นะครับ ลักษณะ ป่าอ้อยสองข้างทางครับ
มะม่วงอีกเยอะ
เอ้า แล้วทำไมเชือกมันกองอยู่อย่างนั้นวะคันนี้
อ๋อจะรู้เหรอ
ดูดิพี่วันเอ้า แม่งกัดเชือกเย้ พี่วันดูดิ
มีอะไรแดก
เฮ้ย บอดูดิเอาหอยไปกินเนี่ยพอยังมากัดเชือกทิ้งอีกนู่นเชือกกองอยู่นู่น โอ้ยแสดงว่าเข้าข้างหลัง เชือกขาดเลย เชือกไปเลยไม่ใช่ดูดิเชือกมุนบัด หิวอีก ต้องเข้ามากินตัวนี้แล้วเว้ยทีนี้ โอ้ยคันนี้ไม่มาเลย หิวกินเชือกอิ่มบ่ เหลือสองหลังตรงนี้ เอา
กอย
โอ้ย โดนอีกแล้วครับแต่ตัวไม่ใหญ่ หนูครัวครับ กินข้าวเม่า
กินข้าวเม่า มันลูกหนูหรอ
ทำไมแล้วมันติดแล้วเนาะ อยู่ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ไม่ลั่นมั้งหลังนี้ โอ้หลังนี้ไม่ลั่นเลย นี่ครับ ตัวคันครับ <laughs> หมามุย โอ้นี่ดิ พอแล้วคันแท้ขามา
อ้าวเล่นเป็นนอนทับตรงนี้เนาะ
โอ้โห ตรงนี้เหลือสองหลังนี่หว่าพี่วัน ได้ใส่ไว้ตรง สองหลังสุดท้ายครับ เมื่อคืนมันกินเหยื่อไปนะครับหลังตรงนี้ โอ้ยไม่มาเลยเว้ย อิ่ม
อิ่มแล้วมั้ง
อิ่มหอยมาก เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายครับ เมื่อคืนได้เป็นหนึ่งครับหลังนี้หลังสุดท้าย เดินต่อไม่ไหวครับหมามุยเยอะ โอ้ไม่โดนครับ หมด จบแล้วครับ กับ22หลังครับ ได้มา6ตัว
เนี่ยรุ่นนี้เลย
ลูกแอร์ลูกแอร์
โอ้โห
นี่ครับอันนี้ของเซียนน้อยเขาครับ
สองตัวไง
สองตัว อ้าวแล้วว่าได้สาม
วันนี้พอแค่นี้กันนะครับ
ถ่ายโชว์